คืออย่างที่บอกครับคุณผู้ชมตอนนี้คือบทลงโทษอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุนะคือมันก็ต้องพอมันเกิดแล้วเนี่ยถึงจะไปแก้ปัญหาแต่ว่าไฟมันก็ไปเรียบร้อยแล้วอะฝุ่นมันก็เกิดขึ้นแล้วหลายคนก็บอกว่าตอนนี้มันคือทำตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมแต่ว่ามันยังไม่มีกฎหมายที่จะไปกำจัดที่ต้นตอนั่นก็คือพระราชบัญญัติอากาศสะอาดเราจะได้ยินในสภาชุดที่แล้วต้องใช้คำว่าชุดที่แล้วแล้วล่ะเพราะว่ายุบยุบยุบสภาไปแล้วเคยมีการผลักดันแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็แทงไปนะยังไม่ได้ประกาศใช้จนถึงทุกวันนี้วันนี้ก็เลยทำให้มีนักการเมืองท่านหนึ่งซึ่งเป็นนักวิชาการด้วยออกมาเสนอแนะถึงเรื่องกฎหมายสะอาดนี่แหละก็คือดร.เอ้
ค่ะ ค่ะ
สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ครับบอกว่าถ้ามีกฎหมายสะอาดออกมาเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือสำคัญให้หน่วยงานต่างๆเอากฎหมายเนี้ยไปใช้แก้ปัญหามลพิษที่ต้นเหตุเลยได้แบบยั่งยืนไม่ใช่รอให้เกิดแล้วก็ค่อยไปแก้ปลายเหตุหรือว่าแก้เฉพาะหน้าแบบที่ทำกันอยู่ตอนนี้ครับ ดร.เอในฐานะนักวิชาการวันนี้ได้ลงพื้นที่ไปวัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเนี่ยแหละนะครับอย่างที่ทราบกันว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยรถติดนะการจราจรหนาแน่นคือในกรุงเทพเนี่ยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาหลักมันไม่ได้มาจากไฟป่าอยู่แล้วเพราะมัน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 แทบจะไม่มีป่าแต่มันมาจากฝุ่นควันเนี่ยก็วัดกันสดๆตรงนี้เลยแล้วก็พูดถึงเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติเลยนะครับจึงอยากจะเสนอให้มีกฎหมายอากาศสะอาดออกมาเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาในอนาคตเพราะมองว่าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้หน่วยงานต่างๆก็จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าถามว่าทำไมเขาทำแต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็เพราะเขาทำได้แค่นั้นนะกฎหมายเปิดโอกาสให้เขาทำได้แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะจะไปแก้ต้นเหตุมันไม่มีกฎหมายอะไรมารองรับเลยต้องไปแก้ปลายเหตุปัญหามันก็เลยคงอยู่วนแบบนี้ทุกปีแล้วเราก็ไปโทษฤดูกาลแต่ถ้าหากว่ามีกฎหมายอากาศสะอาดขึ้นมาเนี่ยมันจะให้อำนาจหน่วยงานต่างๆไปบังคับใช้มาตรการต่างๆเพื่อจะควบคุมแล้วแก้ปัญหาที่ต้นตอได้ ดร.เอยกตัวอย่างต่างประเทศที่เขามีกฎหมายอากาศสะอาดแล้วเขาเจอปัญหามลพิษหนักกว่าบ้านเราเช่นอังกฤษอเมริกาหรือจีนเขาก็สามารถแก้ปัญหาฝุ่นพิษแบบยั่งยืนได้ด้วยการเอากฎหมายอากาศสะอาดมาใช้ควบคุมแหล่งกำเนิดฝุ่นแหล่งกำเนิดมลพิษแบบจริงจังและเห็นผลเป็นรูปธรรมว่าเขาสามารถลดมลพิษได้จริงๆอย่างกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตอนนี้อากาศเขาสะอาดแค่ไหนทั้งๆที่เขาเคยเจอวิกฤตหมอกควันตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าห้าสองเขาก็เอาชนะปัญหามาได้ตอนนั้นเทคโนโลยียังไม่อะไรถึงขนาดนี้ด้วยซ้ำส่วนบ้านเรามองกลับมาแม้ที่ผ่านมาเราจะได้ยินผ่านหูบ้างในสภาว่ามีการผลักดันพระราชบัญญัติอากาศสะอาดหลายภาคส่วนเลยนะพยายามผลักดันกันแต่สุดท้ายเป็นไงก็ถูกละเลยจนตอนนี้ยังไม่มีการเอามาประกาศบังคับใช้แถมบางคนยังมองว่าไม่จำเป็นซะอีกเพราะบอกว่าซ้ำซ้อนมีทำไมก็มีกฎหมายสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วคือดร.เอถามครับว่าถ้ากฎหมายสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่แล้วทุกวันนี้มันใช้ได้จริงทำไมทุกวันนี้คนกรุงเทพยังต้องทนกับปัญหาฝุ่นอยู่เลยอะแล้วเนี่ยกฎหมายสะอาดเนี่ยนะมันจะกลายเป็นเครื่องมือให้หน่วยงานต่างๆเขาไปใช้ดูแลสิ่งแวดล้อมได้เอาไปควบคุมสาเหตุของการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ตั้งแต่ต้นตอ ยกตัวอย่างเช่นยังไงเช่น มันให้อำนาจในการกำหนดเขตพื้นที่มลพิษต่ำใจกลางเมืองแบบนี้เป็นต้น หรือไปควบคุมรถควันดำจัดเก็บภาษีแหล่งที่ปล่อยมลพิษออกมา หรือไปลดภาษีให้กับพื้นที่สีเขียวเพื่อเป็นรางวัลให้คนที่ช่วยสิ่งแวดล้อมแบบนี้เป็นต้นครับ
ก็ถือว่าเป็นรางวัลให้คนทำดีนั่นเอง
อืม
คือถ้ายกจะยกตัวอย่างอย่างเช่นที่จีนค่ะ ที่จีนเนี่ยก่อนหน้านี้เราจะเห็นนะคะว่ามีปัญหาเรื่องของฝุ่นพิษเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวโดยเฉพาะในกรุงปักกิ่ง
ใช่ ครับ
เขาบอกว่าหนึ่งในแนวทางที่มีการแก้ไขปัญหาคือการจัดโซนนิ่งที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งโรงงานอุตสาหกรรม
อืม ครับ
และถ้าโรงงานไหนมีการปล่อยควันพิษที่ออกมาจากปล่องเนี่ยเขาจะมีเครื่องเครื่องวัดเลยนะคะ
อา ครับ
ถ้าปล่อยออกมาแล้วมันเกินมาตรฐาน
อืม
เขาก็จะมีโทษปรับแล้วก็ดำเนินคดีทางกฎหมายกันอย่างค่อนข้างจริงจังทีเดียว
เออ เนี่ยมันต้องแบบนี้แล้วนะ
นะคะ ค่ะอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ฟังกันนะคะแต่